สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องครัวอีกชิ้นหนึ่งมารีวิวให้กับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านดูนะครับ ซึ่งเป็นหม้อหุงข้าว Xiaomi Zhenmi นะครับ ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เป็นภาษาจีน พ่อบ้านธรรมดาไม่ถนัดเลยนะฮะ อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวอัตโนมัตินะครับ มันสามารถลดน้ำตาลในข้าวได้ถึง 44% เมื่อก่อนเราจะคุ้นกับการหุงข้าวแบบเช็ดน้ำสมัยโบราณ ก็คือต้องเอาข้าวไปใส่หม้อใส่น้ำแล้วก็ไปตั้งไฟแล้วก็รินน้ำออกนะครับ หลังจากรินน้ำออกก็ต้องไปคอย ทำยังไงอ่ะให้ข้าวมันสุกอ่ะแล้วก็ต้องอย่าให้ข้าวมันไหม้ด้วย แต่เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมการหุงข้าวแบบปุ่มเดียวเสร็จเลยนะครับ และใช้เวลาเพียงแค่ 22 นาทีเท่านั้น จะได้ข้าวที่สามารถลดน้ำตาลในแป้งเนี่ยได้ถึง 44% นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวเจ้า Zhenmi นี่นะฮะ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็จะมี X2 กับ X6 X2 เนี่ยจะเป็นสีเทาขาว ส่วน X6 จะเป็นสีขาวล้วนนะครับ เรามาดูข้างในว่ามันเป็นยังไงเขาให้อะไรมาบ้างในกล่องนี้เนาะ เรามาแกะกล่องเลยนะครับ กล่องของเขาเป็นรูปร่างสวยงามนะครับ ดูแน่นหนาแข็งแรงนะฮะ มี QR code เรียบร้อยนะครับ ข้างในจะเป็น เปิดออกมาปุ๊บจะเจอคู่มือ นะครับ เป็นคู่มือฉบับด่วนเลย นะฮะ อันนี้ใครแบบ ต้องการใช้เดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ย มีขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นให้ แต่เป็นภาษาจีนหมดเลยนะ อันนี้ใครไม่ถนัดภาษาจีนก็ต้องใช้ Google Translate แล้วล่ะฮะ จะเป็นแอปสามารถแปลได้เบื้องต้นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือฉบับ สมบูรณ์นะฮะ ก็จะมี เนี่ย อะไรบ้างที่แถมมานะครับ วิธีการใช้งานต่างๆ เนี่ยนะครับเขาก็จะแถมมาแต่ เป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือคู่มือที่ให้มา อันนี้มี โฟมเนี่ยนะครับ มีโฟมกันกระแทกเรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องขนส่งนะ ข้างในก็จะมีถุง หุ้มอีกชั้นหนึ่ง และข้างล่างก็จะเป็น กล่องโฟมกันกระแทก เดี๋ยวเรามาดูตัวหม้อหุงข้าวกันก่อนนะครับ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหน้าคือตรงนี้ ดูสวยงาม นี่ครับ หม้อหุงข้าวหน้าตาดูสวยงามเลยเนาะอันนี้คือ ปุ่มเปิดนะข้างในมีอะไรบ้างที่เขาให้มาก็จะมีถ้วยสำหรับ ตวงข้าวนะครับให้มา1ชิ้น ด้านในก็จะเป็นหม้อสำหรับใส่ข้าวหุง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ซิลิโคนสำหรับรองก้นข้าวอันนี้ให้มา2ชิ้น นะฮะ อันนี้จะเป็นหม้อสเตนเลสเกรด304ก็คือใช้กับอาหารได้ นี่ ด้านล่างมันก็จะมีสติกเกอร์ แปะไว้ว่า อย่าลืมดึงสติกเกอร์นี้ออกนะ ฮะก่อนใช้งานนะครับแล้วก็ตัวนี้อย่าลืมเอาไปล้างทุกครั้งหลังหุงข้าวเสร็จนี่ หน้าตามันก็จะแปลกๆเนาะมันเป็นนวัตกรรมของเขาซึ่งถอดออกมาล้างได้นะครับอันเนี้ย เนี่ยนะฮะ ใส่เข้าไปไม่ยากครับ ตูดของมันก็จะมีรูปร่างแปลกๆนะฮะมีแบบ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับไฟเนาะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในมันก็จะเป็นเงี้ย จะมีรูด้วยด้านบนจะเป็นเกรด304เหมือนกันนะครับซึ่ง ตัวเนี้ยนะครับสามารถดึงออกไปทำความสะอาดได้ง่ายๆเหมือนกันเห็นไหม เวลาหุงข้าวเสร็จ นะครับตัวนี้ก็สามารถดึงออกไปล้างได้ นะเวลาใส่กลับก็ กดเข้าไปอย่างนี้ นะ อันนี้ในตัวหม้อหุงข้าวนะครับที่เขาแถมมาเนาะ เวลาเราปิดก็ปิดอย่างนี้ ส่วนด้านบนนี้นะครับเป็นฝานะฮะฝาระบายน้ำออก นะครับตรงนี้นะ มันจะเป็นฝาระบายน้ำออกซึ่ง เขาบอกว่ามันสามารถเปิดได้ นี่ นะครับ ระบายไอน้ำออกเอาไปล้างได้เหมือนกันครับอันเนี้ย นะใส่ก็ ใส่ง่ายๆเนาะวางไว้เฉยๆแต่ว่าเวลากดเวลาออกก็แค่กดตรงนี้เอง นี่ นะฮะ ด้านล่างนี้มีอะไรบ้างครับ ด้านล่างนี้จะมีฝาสำหรับใส่น้ำข้าวนะฮะมีสายไฟ สำหรับหม้อหุงข้าวมาเป็นปลั๊กแบบ จีนนะอันนี้ถ้าเรามีตัวแปลงไฟฟ้าก็ ตัวแปลงปลั๊กก็จบนะครับไม่มีปัญหาอะไรใช้ไฟ220โวลต์เหมือนบ้านเรา นะฮะแค่หาตัวแปลงเข้ามาเฉยๆนะครับอันนี้ก็มี สายไฟ มี ช้อนตักซุปนะครับ แล้วก็ ช้อนตักข้าวที่เขาบอกว่ามัน ตั้งได้มันตั้งได้จริงๆ <laughs> ตัวนี้จะแถมมา ตัวนี้จะเป็นที่รอง น้ำข้าวนะครับ เวลา เราหุงข้าวอยู่น้ำข้าวมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะต้องใช้ฝานี้ปิดก่อน อย่างเงี้ย นี่คือทั้งหมดที่เขาให้มานะ ไปเดี๋ยวเราจะไปลอง หุงข้าวให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองหุงข้าวให้ดูเลยว่า หุงข้าวแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง รสชาติข้าวมันจะเป็นยังไงเนาะไป ลองกันเลยครับ ลักษณะการหุงข้าวก็ไม่ยากเลยนะครับ เราจะเอาตัวเนี้ย ใส่ข้าวนะฮะ แก้วที่เขาให้มาเนี่ย นะครับ เราก็จะตวงข้าว แบบนี้เลยนะอันนี้คือแก้วที่เขาให้มานะฮะแล้วเราก็จะใส่ แผ่นรองนี่ลงไปก่อน เห็นขีดนี่ไหมครับ อันนี้คือระดับน้ำที่เราจะใส่ สมมุติว่าเราใส่ข้าว1แก้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำเติมเข้าไปให้มันถึงขีดนี้ ถ้าเราใส่ข้าว2แก้ว เราก็จะใส่น้ำเติมเข้าสู่ระดับขีดที่2นะครับ3แก้วก็ขีดที่3นะฮะ คือหุงได้สูงสุด3แก้วนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะใส่ไป ประมาณ2แก้วแล้วกันเนาะ2แก้วนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเอาไปหุงเนี่ย ผมจะเอาไปล้างสิ่งสกปรกออกก่อนเนาะ แล้วก็ล้างเหมือนเราซาวข้าวปกติเนาะ ถ้ามั่นใจว่าสะอาดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาไปหุง ในหม้อหุงข้าวกัน หลังจาก ใส่ข้าวมาใน หม้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวเนาะ เปิดออกมานะครับ แล้วก็วาง ลงไปนะฮะ จำได้ไหมครับเมื่อกี้ผมใส่ข้าวไป2แก้ว ผมก็จะเติมน้ำให้มันถึง2ขีด ขีดที่2นะครับ ถึงหรือยัง นิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้นะฮะโต๊ะมันเอียงๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราก็ปิดไป เมื่อเสียบปลั๊กมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะเห็นปุ่ม อยู่ 4 ปุ่มนะครับ บนซ้ายเป็นปุ่ม ตั้งเวลานะครับ เป็นปุ่มตั้งเวลาตั้งได้สูงสุด 12 ชั่วโมงนะ ก็จะมีรูปนาฬิกาอยู่ นะครับ ปุ่มขวา นะเป็นปุ่มเลือกเมนูนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้แค่ใกล้ๆเองนะ คือปุ่มเนี่ยเซนซิทีฟมาก ทั้งๆที่ยังไม่ได้แตะเลยก็แบบ รู้สึกว่ามันจะสัมผัสได้เร็วมากเลยนะครับ ล่างซ้ายคืออันนี้แหละฮะที่เราต้องใช้คือโหมดหุงข้าวลดน้ำตาล นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ขวาล่างเป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเปิดก่อน นะครับ แล้วที่กระพริบอยู่นี่นะครับ 1 2 3 4 5เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันของมัน มันก็จะมีไล่จากซ้ายไปขวาเลยเนาะ ที่กระพริบอยู่เนี่ยก็เป็นโหมดทำข้าวต้มนะครับ โหมดหุงข้าวกล้องนะฮะ โหมดต้มหรือนึ่งไอน้ำนะครับ อันนี้เป็นโหมดฆ่าเชื้อ โรคนะครับ ฆ่าเชื้อโรคด้วยไอน้ำนะครับ ไอน้ำร้อน แล้วก็โหมดอุ่นอาหาร นะ อันนี้มี 5 อัน ถ้าใครจำไม่แม่นก็หากระดาษมาแปะแปะแปะได้นะ เลือกโหมดมันได้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันก็จะกระพริบไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วแต่ละโหมดเวลาก็จะไม่เท่ากันนะครับ พอเราอยากได้ไหนเราก็กดปุ่มสตาร์ทแค่นั้นเองนะฮะ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเลยมันก็จะหายไปนะครับ หากเราปิดลิ้นชัก ไม่สนิทนะฮะ สมมุติเราเผยอออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ทำงานนะสมมติ เนี่ยนะครับ สมมุติเราปิดไม่สนิท เดี๋ยวมันจะเกิดการ error ขึ้น เห็นปะครับ มันจะ error และแจ้งว่า เราปิดฝาไม่สนิทนะ ฮะ เราปิดสนิทละ ทีนี้เราจะมาลองหุงข้าวกันแล้วนะครับ ด้วยปุ่มปุ่มเดียวหุงข้าวลดน้ำตาล เราก็จะกด นี่มันก็จะขึ้นมา 22 นาที เสร็จแล้วเราก็จะกดปุ่ม start มันก็จะ คำนวณแป๊บหนึ่งนะฮะ หรือว่าตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนการต้มน้ำ นะ หลังจากที่น้ำมันเดือดเสร็จแล้วนะครับ มันถึงจะเริ่ม นะฮะ เริ่มในการหุงใช้เวลา 22 นาที เนาะ เมื่อกี้มันเอาน้ำส่วนเกินออกไปอยู่นะฮะ ได้ยินเสียงการทำงานของมันอยู่ อ่ะ มันเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ หลังจากที่หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไม่ได้มีเสียงอะไรบอกเรานะครับว่ามันเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรนี่แหละ น่าจะคล้ายๆ BB เนาะ อันนี้คือหุงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูข้าวข้างในว่ามันเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูข้าวที่สุกแล้วนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงมันกำลังอุ่นข้าวอยู่ตลอดเวลานะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวจะลักษณะจะแห้งๆนะฮะด้านบนจะแข็งๆหน่อย นะ แต่ด้านล่างเนี่ยรู้สึกว่าจะสุกดี ครับ เดี๋ยวลองมาชิมก่อน ข้าวเป็นเม็ดดีมากเลยครับ ข้าวแบบไม่ค่อยแฉะเลยนะเป็นเม็ดดีมากเลย แล้วเวลาอมข้าวเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีความหวานของน้ำตาลเนาะปกติเราอมมันจะมีแบบหวานๆติดมานะ แต่นี่รู้สึกว่ามันจะไม่มีนะครับ หลังจากเราใส่แผ่นกรองตัวนี้ไปเนี่ยรู้สึกว่าข้าวมันจะไม่ติด ก้นหม้อเลยนะครับ ก็น่าจะล้างออกง่ายอยู่ เนาะ อ่ะนี่คือ หม้อหุงข้าวลดน้ำตาลนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ หม้อหุงข้าวลดน้ำตาลนะครับอันนี้ในเว็บไซต์เขาที่เขาเผยแพร่นะครับเขาเขียนไว้ว่า ถ้าหากว่าเราทานข้าววันละ2มื้อนะครับมื้อละประมาณ200กรัมเนี่ยเราจะสามารถลดน้ำตาลในข้าวได้343 แคลอรี่นะฮะต่อวันเลยทีเดียวนะครับเทียบเท่ากับการเดินขึ้นบันได 2,000 ขั้นนะครับเทียบเท่ากับการวิ่งครึ่งชั่วโมงนะครับเทียบเท่ากับการเดิน 1.3 ชั่วโมงนี่แหละนะครับ 1.3 หรือ 1.5 ชั่วโมงนี่แหละนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราทานข้าวปกติอยู่แล้ว มันจะดีแค่ไหนถ้ามันลดน้ำตาลใน ข้าวได้ถึง 44% เนาะอันนี้ก็คงจะเป็นตัวเลือกสำหรับ คนที่กำลังลดน้ำตาลในร่างกายควบคุมน้ำตาลในร่างกายอย่างเงี้ยนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวก็เอามารีวิวให้ท่านได้ดูได้รู้ได้เห็นว่ามันมีหม้อหุงข้าวอย่างนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับฝากกด Subscribe ให้ Family Man พ่อบ้านงานครัวถ้ามีเรื่องราวแบบนี้นะฮะจะเอามาเผยแพร่ให้ ท่านพ่อบ้านนะเรียกท่านเลยนะคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านได้รับชมกันนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆนะครับรวมไปถึงการทำอาหารต่างๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ